สวัสดีราศีธนู ส้มมะพยากรณ์นะ กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ตอบแทนค่าครูดูดวงให้ฟรีนะเนี่ย ดูดวงให้ฟรีอ่ะ กดแชร์กดติดตามให้หน่อยสิ เดือนนี้สิงหาคมคนธนูเป็นยังไง โอ้ยปวดหัว คิดเยอะ ป่วยซึมเศร้านะ บางทีอ่ะเธอดูสิ ปิดหูปิดตาพันธนาการ ข้อจำกัดข้อผูกมัดเหนื่อยท้อเบื่อเซ็งทำอะไรก็ไม่ได้ ข้อแม้เยอะแยะวุ่นวาย โอ้ปวดหัว เอาดีๆ เอาดีๆ เปิดผ้าปิดตาออกซะ ถ้าเป็นแบบนี้คุณแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วนะ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะ เจอรักแท้ควรจะเจอก็ไม่ได้เจอนะ งานควรจะก้าวหน้าก็ไม่ก้าวหน้านะ เลือกเอาสักอย่าง เลือกเอาสักทาง ชีวิตที่มีแต่ข้อแม้ ชีวิตที่มีแต่เงื่อนไข มีแต่ข้อจำกัด คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จเลย เพราะคุณกลัวและไม่กล้าเริ่มต้น ฟังอาจารย์จนถึงตรงนี้แล้ว มีสติ เปิดผ้าปิดตาออกซะ ลองไม่มีเงื่อนไขดูสิ จะทำอะไรทำ ลุยสู้ ทำ ลุยสู้ แล้วมันจะเป็นอะไร แล้วมันจะเกิดอะไร เราค่อยมาดูกัน อย่ากลัว เอาพระพิฆเนศไปเสริมดวงนะ สำหรับคนราศีธนูนะ คนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด เหมือนผีบังตา เหมือนถูกขัดแข้งขัดขานี่นะ พระพิฆเนศเสริมดวงนะ องค์ละ 199 ค่าจัดส่ง 40 ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ ใครอยากได้ก็ทักแชทมาเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนี่เป็นองค์นี่พกติดตัวก็ได้ใส่กระเป๋าก็ได้ใส่พานบูชาก็ได้เพราะอาจารย์เห็นแล้วอาจารย์หงุดหงิดอะอาจารย์ไม่อยากให้คนราศีธนูเป็นแบบนี้ใครจะจับจ้องใครจะจับผิดใครจะเพ่งเล็งช่างมันไม่ต้องไปสนใจเอาคนที่ดีที่เคมีตรงกันที่เข้ากันได้เอาคนที่ส่งเสริมกำลังใจคนที่ให้คำแนะนำคนที่ให้ความรู้ดีช่วงเนี้ย ถ้าอยู่คนเดียวแล้วมันเครียดหรือมันมืดแปดด้านอ่ะ ลองหันหน้ามาคุยกันคุณเห็นไหมนี่คนถือกระบอกไฟฉายอะไรที่มืดอาจจะมีคนเบิกเนตรของคุณให้คุณตาสว่างคิดได้ตัดสินใจถูกมีเรื่องของการพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติแล้วได้ไอเดียใหม่ๆหรือมีคนชักชวนไปทำงานชักชวนทำธุรกิจขอแค่คุณเป็นคนที่มีเครดิต คำพูดวาจาเนี่ยจะดีมากๆจะทำให้มีความน่าเชื่อถือรักษาเครดิตไว้แล้วจะดีคนค้าคนขายนะลูกค้าเก่าๆจะกลับมาลูกค้าใหม่ๆก็มีรักษา standard มาตรฐานของตัวเองให้ดีคนโสดสำหรับความรัก ใครที่ไม่ปิดกั้นนะ คนที่ไม่ปิดกั้นความรักไม่จมปลักอยู่กับรักครั้งเก่าใครไม่รักเราช่างแม่มันจ้าขออนุญาตพูดคำหยาบค่ะใครไม่รักเราช่างมันค่ะเธอเห็นไหม soulmate soulmate คือคู่แท้คนที่ดีที่เคมีตรงกันรักแท้กำลังจะเข้ามาแต่ถ้าปิดหูปิดตาอาจารย์ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะจ๊ะช่วยอะไรไม่ได้นะจ๊ะอย่าเป็นคนหูหนวกตาบอดนะจ๊ะคู่แท้กำลังจะมา ส่วนคนที่มีคู่มันอึดอัดกับเรื่องอะไร จับจ้องจับผิดกันหรอ หรือกระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนนกน้อยในกรงทองหรอ หันหน้าเข้ามาคุยกันสิ คือคนมีคู่อ่ะสองกรณี 1แฟนไม่สนใจอะไรเลย ถูกทิ้งถูกเทไร้ค่ามาก แฟนไม่สนใจ บางกรณีคือสนใจมากเกินไปจนรู้สึกอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง หันหน้าเข้ามาหากัน คุยกันปรับความเข้าใจกันเดี๋ยวจะดีขึ้น ใครลืมแก้บน ใครพูดจาไปเรื่อยไม่รักษาสัจจะ แก้บนลืมแก้ขอพรแล้วลืมให้ นึกขึ้นได้ก็ไปแก้บนซะ ถ้าลืมเพราะว่าพูดไปเรื่อยแล้วบนเยอะ ไป search Google นะ ทำยังไงวิธีแก้เคล็ดอะตอนที่ลืมแก้บนเขาจะมีวิธีบอกทำตามนั้นได้เลย ตั้งโต๊ะกลางแจ้งปักธูปอะไรก็ว่ากันไป ทำนะ แล้วการเงินช่วงนี้บางทีอย่าสร้างหนี้ อย่ารีบร้อนสร้างหนี้ อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร เอาตัวเองให้รอด เพราะว่าข้อจำกัดข้อผูกมัดทางการเงินเยอะอะเราจะดิ้นไม่หลุด แต่ยังโชคดีมีคนอุปถัมภ์ได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ ได้โชคลาภจากการเจรจา บางคนแฟนให้โชคให้ลาภเลขอายุแฟนให้โชคให้ลาภเลขมงคลคือเลข2เลข3เลขไม่ดีคือเลข8แล้วช่วงเนี้ย สายตาต้องระวัง ความเครียดไมเกรนเส้นเลือดในสมองปัญหาสายตาต้องระมัดระวังแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กกำพร้าคนตาบอดโรงเรียนสอนคนตาบอดหรือใครจะไปบริจาคดวงตาตายไปแล้วยังได้ประโยชน์แบบนั้นก็ได้ย้ำให้รักษาเครดิตแล้วจะมีโอกาสยื่นกู้หรือทำธุรกิจธุรกรรมสำเร็จผ่านใครดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น1คำถาม39 บาท 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ